สาบานให้ตาย บ่าวมีเจอบ่างสองตัวพี่น้อง บ่างใหญ่ <laughs> แล่นอยู่นำต้นบักหว้าบาดนี้ เอา ฝนตกพี่น้องตอนนี้ สวัสดีครับ ตกตั้งแต่ 2 ทุ่ม ตกตั้งแต่ 2 ทุ่ม บ่ทันเซาเท่าเย็น บ่าวมีมาเลาะเห็ดบาด เห็นบ่างมันหยอกกันแล้วมันตกลงมานี่แหม มันแล่นมานี่ มานี่ บ่าวมีนำมา บ่าวมีนำมาพี่น้อง ไปไสบุนี่ บ่างใหญ่ บ่างรั่วคักๆ นี่แหละ เสียเลยแหม โคตรเสียดายเลย มันกัดกัน แต่ก็ใหม่แล้วมันตกลงมานี่ มันแล่นไล่กันแหม ก็แปลก โคตรเสียดาย ค่อนสิแจ้งพี่น้องผม ฝนตกบ่เซาเด้อครับเด้อ ฝนตกบ่เซาอยู่ ไปหาเห็ดต่อ โอ้ย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง บ่าวมีบอกว่าโคตรเสียดายเลย กัดกันอุกอิกอุกอิกตกปุกโลดพี่น้อง ไปไสวะ สองตัวพี่น้อง <laughs> ไปหาเห็ดเฮา เทื่อได้เห็ด โอ้ย โคตรเสียดายเลย สิมีบ่ล่ะพี่น้อง มีแต่ฮอยเขาก่น มีแต่ฮอยเขาก่นจีนูน ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ฝนตก เฮาสิไปจั่งใดดี เดี๋ยว เฮาสิไปจั่งใดดี ต้องพินิจพิเคราะห์ให้ดีพี่น้องผม ไปหันโพน เอามานี่เบิ่ง ได้จักดอกสองดอกยังดีเนาะ ทางอื่นเพิ่นคือเห็ดเกิดสันดีอันนี้ บ่ว่าสิเป็นเห็ดผอ เห็ดกอ เห็ดไข่ เอา เอ๊ะ ต้นไม้ใหญ่มันหัก แมงเม่าก็หลายพี่น้องผม เอา ไปถืกทางบ่วะนี่ โทรศัพท์อาจ กล้องอาจสิถืกตัดไปเวลาใดเวลาหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าฝนมันตกบ่เซาเด้อครับเด้อ ป่ายังบ่ทันมีผู้ใดเข้าพี่น้องแนวนี้ หรือสิมีคนมาเข้าแล้วก็บ่ฮู้ ตี 3 ตี 4 ต้องว่ากัน โอ้ย ก็เห็นจักดอกนี่เถิน พาพี่พาน้องมาปานนี้ บ่เห็นก็อย่าว่ากันพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ บ่าวมีเข้ามาตอนนี้ประมาณตี 5 ครับ จริงๆ เข้ามาตี 4 กว่า จอบบ่างแหม ว่ามันกัดกันแล้วมันสิตกลงมา มันบ่ตกลงมาพี่น้อง คันสันได้เห็นบ่างโตเป็นๆ แท้ บ่าวมีเห็นมันบ่างรั่วคักๆ แหม โตบักใหญ่หนึ่ง ท่อฝ่ามือนี่พี่น้องผม บอกเลยว่าท่อฝ่ามือนี่ เฮ้ย โคตรเสียดายเลย สิเกิดบ่ล่ะพี่น้อง แต่เก่ามันกะโผล่ขึ้นมาโลด นี่เห็ดไคครับ สิเกิดก่อนหมู่อยู่ป่านี่ คันเห็ดไคป่านี่บ่เกิด หม่องอื่นก็บ่เกิดพี่น้องผม คันพี่น้องบ่เห็นอีหยังสิด่าบ่าวมีบ่นี่ มันได้อัดคลิปไปแล้ว มันได้อัดคลิปไปแล้ว เอ๊ะ คือมีแต่ฮอยก้นขี้นูนแท้วะ แสดงว่าคนเข้ามาแล้วเด้นี่ มีแต่ฮอยก้นขี้นูนนี่ กับฮอยไก่ป่า ไก่ป่าขวด นี่ เป็นฮอยไก่ป่าขวดนี่ หลายพี่น้องไก่ป่าแถวนี้ คือบ่เห็นจักดอกแล้วพี่น้องผม มันเกิดบ่นี่ เห็ดบ่ทันเกิด มันเป็นตาเม็ดแท้วะ จีนูนก็บ่ได้นี่ จีนูนมันสิอยู่นำต้นบักดำดวนแนวนี้ หึ จีนูนสิอยู่ต้นบักดำดวนแนวนี้พี่น้อง โอ้ย พ้อสองดอก มาเด้อขวัญเอ้ย มันกินได้หรือบ่ได้พี่น้อง บอกบ่าวมีแหน่เด้อ มันกินได้หรือบ่ได้ พ้อแล้วสองดอกพี่น้องผม โอ้ my god โอ้ นี่ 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 มันกินได้บ่พี่น้อง มันกินได้บ่ มันกินได้บ่นี่ บ่าวมีบ่ฮู้ มันเกิดสองดอกไหม คันกินบ่ได้บ่าวมีสิบ่เอาเด้อครับเด้อ นี่ กินได้บ่ เป็นครั้งแรก นี่พี่ อุ้ย พุ้นดอกหนึ่งนั่น เห็นบ่นั่น นั่นดอกหนึ่งนั่น นั่น เอ๊ะ เห็ดหยังบ่ อยู่ติดโพนเห็ดปวกก็บ่แม่นนะ เสียงหยังขวกๆ วะ เสียงหยังขวกๆ พี่น้อง มันก็หลอนแน่อยู่เดะนี่ เอ้า ได้สองดอกนี่แหละพี่น้อง สอง สามกับดอกนั่น สามกับดอกนั่น นั่น นี่ นี่ครับ เอา อย่าว่ากัน เบิ่งซ้ำนี่ เดี๋ยวมันเกิดคักๆ เห็ดไคเกิดคักๆ บ่าวมีพามาหา พามาลุย เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องผม เอาไว้ซ้ำนี่ก่อน ขอบคุณครับ เฮ้ย เสียงอะไร อุ้ย แต่ว่าบ้าว่าหันโคตรเสียดายเลย เฮ้ย เฮ้ย กัดกันตกปุกตกปุกต่อหน้ากูเด้ อันนี้ครับผม